แล้วดับลงครับผมโอ้ยเหมือนจะ
โอ้
ไม่ชูดมากนะครับรอบนี้ทาง เก้าสิบสี่ Gaming แต่ก็ยังนำนะครับในโค้งหนึ่ง holeshot เป็นที่เรียบร้อย
โอ้
ข้างหลังเกิดอะไรขึ้นครับ มีการดันเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไร
จมอะ ครับ
โอ้โห กลุ่มกลางครับกลุ่มกลาง
โอ้โฮขี่กันเป็นกลุ่มเลยนะตอนนี้
ต้องรอดูโค้งนี้ครับ ค่อนข้างจะต้องใช้เบรกหนักพอสมควร
โอ้โฮบานกัน้ไปหลายคันเลยอะ
โอ ย ใช่ครับ เก้าสิบสี่ Gaming ยังคุมลายได้ดีครับตอนนี้ แต่ทางบาสเกตบอลก็ไม่ปล่อยออกไปนะ พยายามจะกดดันเอาไว้ครับผม
ขวา
บาสเกตบอลบานออกไปนะครับ โอ้โหข้างหลังข้างหลังบานหมดเลย
โอ้
เอ้า มีคนสไลด์ออกไปครับ เป็นทางเดว่านะครับผมเมื่อกี้จากที่ชิงที่สามอยู่
ครับผม
เฟรมวันเอ็นอาร์ครับผม ขึ้นมาได้ เอ้า เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โฮ เป็น Red Accident หมดเลยครับ เหมือนมีใครสไลด์ข้างหน้าเมื่อกี้ครับ เลยครับตอนนี้
ตรงนั้นสามคันครับ แต่ตอนนี้ที่หนึ่งชิงแล้ว บาสเกตบอลเอาลายใน ไม่ถึงนะครับ โอ้โหเก้าสิบสี่เกมมิ่งเขี้ยวจริงๆครับผม
อืม แหม เฉือนผมแค่ตอนคอเท่านั้นแหละแหม
โอ้โห เดินคันเร่งออกมาแล้ว โอ้โห
เบรก
บาสเกตบอลขึ้นนำครับผม
เบรกลึกกว่า แหมโอ้โฮข้างหลังเมื่อกี้เขาสไลด์มาเหมือนกันนะ
เอาอยู่ไหม ครับ โอ้ย ช้อนครับ ช้อนเลยไหม โอ้ย มีดันกันนิดหน่อยครับผม มุมกล้องเนี่ย มุมกล้องสนามนี้สวยมากครับ เอ้ย เก้าสิบสี่เกมมิ่งเหมือนจะบานออกไปนะครับ
เออโอ้โฮบาน
โอ้ ทางบาสเกตบอลช้อนเลยไหม
แต่ยัง ได้ลายอยู่แล้วโอ้โฮ
ช้อนแล้วโอ้โห
ลายนี้
อื้อหือ
ลายในนะครับบาส
ที่สาม โอ้โห ที่หก ที่เจ็ด ชิงกันแล้วครับ
ที่หกที่เจ็ด ตอนนี้ครับ เมื่อกี้ที่ล้มกันไปนะคู่นี้
โอ้โห มาแล้วครับ สามคันครับ
แล้วเป็ดครับนี่
ทั้งเคซีเป็ดครับ
โอ้โฮ สตาร์ตจากที่สุดท้ายอะ
ใช่ครับ เพื่อชิงอันดับที่ห้ามาเอง คนนี้นี่สนามก่อนนี่ร้อนแรงครับผม โอ้ทางเดว่าไฮไซด์ครับผม
เออโอ้โฮ คุณเกินไป
จากสตาร์ท
คุณส ตาร์ตที่สุดท้ายนะ
ใช่ สตาร์ทสิบเอ็ด ขึ้นมาถึงที่สี่ครับ
ออนไลน์ โอ้โฮ บานเล็กน้อย แล้วช้อนในในอื้อฮืออุ๊ย
บาทโอ้ยอื้อหือ น่าจะเป็นคู่นี้ครับ มันที่สุดในสนามณตอนนี้แล้วนะครับ เพราะคู่อื่นๆนี่เริ่มเบาแล้วครับ ไม่ใช่คู่นี้ครับผม ผมจับตามองเป็ดครับที่กำลังไล่ที่สามอยู่ครับ
โอ้โฮ ไล่เดือดมากเลยอะ
แกปเริ่มชิด ใช่ครับ แต่ทางตอนนี้เดว่าประกบคู่มาได้ไหม
นี่ไงที่ผมบอกเขาได้ดีกว่านะใน sector หนึ่ง
โอ้โห
แต่เขายังพยายามแซงปกรณ์อยู่อะ
จะ ครับผมต้องดูนะครับว่าถ้ายังไม่คืน อาจจะต้องรับโทษ long lap penalty นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการได้ประโยชน์นะครับในการลัด track รอบเมื่อกี้ ถ้ายังไม่คืนแบบนี้
จะขึ้นโค้งไหนอะ
ต้องรอดูครับผมว่าจะคืนหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เป็ดครับ กระตุกไหล่ทางปิยพัฒน์แล้ว แล้วเฉือนมาแล้วครับผมขึ้นมาเป็นอันดับสามนะครับ
อ้าว
ตรวจสอบกันยาวครับผม มาครับปิยพัฒน์ตีผู้ โอ้โหพวกนี้ลายดีจัด มาแล้วครับศึกชิงอันดับสุดท้ายบนโพเดียมนะครับผม ผมว่า
เออเอาแค่ที่สี่หรือว่าและนี่ครับ
น่าสนใจนี่ไงครับเข้าไปล้างแล้วครับ
โดนเหยียบไหมเอ้ยและเหยียบครับผมแต่ว่า
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ผ่านผ่านครับ
ผ่านครับ
ตอนนี้ตัดมาที่ผู้นำนะครับผม เค ซี บาสเกตบอลนะครับคนนี้นำแบบไม่ได้เห็นเลยนะครับ
โอ้
ผู้นำของเราบาสเกตบอลกำลังจะผ่านเข้าเส้นชัยครับรับธงตามบังลุกเป็นชัยชนะของครั้งแรกของเขาในซีซั่นนี้เลยครับผมเย้ ตอนนี้กำลังชิงอันดับสามนะครับ
เป็ดครับไหนครับชิงที่สามไม่ใช่ครับแซงไปแล้วครับ
เป็นครับแซงไปแล้วครับ แต่เขาโดน track limit ใน run สุดท้ายเอ้า
โอ้
โอ้โหอย่างนี้ เหมือนเป็นการ ดันหรือเปล่าครับนี่อย่างนี้ต้องรอไต่สวนนะครับ
ครับแต่เขาคืนคืนลำดับให้ก่อนเข้าเส้นชัยหรือเปล่าหรือว่าเป็ดครับแซงเองครับเมื่อกี้